นี่ย่านอะไร Mocking Cap
2点半还这么热闹呢？
และเนี่ยนะครับก็คือย่านดังของเซี่ยงไฮ้เขาอะนะครับ ที่ทุกคนมาก็จะต้องมาเดินดูมานั่งทานอะไร
ชื่ออะไรเหรอ
กันนั่งทานเบียร์
ควบคุมวิญญาณไง
ใช่เหรอ ไม่ เลมอนหรือเปล่า นี่ไงเสื้อจีน แต่งแนวจีนๆอะไรอย่างเงี้ย วัยรุ่นจีน
เนื้อผัด เนื้อผัดอะไรสักอย่าง
เนื้อผัดกะเพราคล้ายๆรสชาติคือผัดกะเพรานะ
น่าจะลืมบอกไปว่า
แต่ว่านะครับเนื้อผัดเมื่อกี้นะครับทุกคน เนื้อผัดเมื่อกี้อร่อยมากนะครับจริงๆรสชาติก็จะคล้ายๆกับของไทยแต่ว่าไปทางจีนนะครับกินกับข้าว เข้ากันได้ดีมาก ก็กินกับข้าวนะครับเข้ากันได้ดีมากเลยนะครับ เนื้อผัดเมื่อกี้นะครับ
นี่นะครับทุกคนเรามานั่งกิน ชากันที่ย่านที่ แพงที่สุดในจีนนะครับเซี่ยงไฮ้ มะลิที ปกติจีนเขากินชามะลิกันนะ ได้กลิ่นมะลิมะลิไทย เทส นี่นะครับเพื่อนๆนี่เราอยู่ ย่าน จีน คนจีนไฮโซนะครับทุกคน เขาจะแบบ เป็นไฮโซเงียบๆไม่เสียงดังกันเลยนะครับทุกคน พูดแบบ เงียบๆไม่เสียงดังเนี่ยเห็นไหม ไฮโซไหม
เดินกัน
ก็ เหมือนประมาณว่า อากาศดีๆหน่อยนะ
ชาวเซี่ยงไฮ้ชัดๆ
เซี่ยงไฮ้นะครับ ชินเทียนที่ทุกคนมานั่งกินชากันที่นี่นะครับ หมาก็จะแบบดูน่ารัก ไฮโซไฮโซ หน่อยไปเวียดนาม
อ่ะเขาจะยืนหรือจะนั่งดีอ่ะตรงนี้ถ่ายก็
โอ้นี่สวย นี่นะครับเราอยู่ในสถานีรถไฟประเทศจีน อลังการแบบนี้นะ ทุกคน ลง มันมีลงอ่ะไปทางนี้ป่ะลงอันนี้เหมือนกัน ก็อลังการนะครับคน ก็คือ พวกทำงาน ปกติต่างๆเขาก็อยากจะมาอยู่ที่นี่กันนะ คนดูนะเป็นแบบสุด ของเขาแล้วประเทศจีนยิ่งใหญ่ขนาดไหน ประมาณนี้นะครับทุกคน
เรียกก่อนไปถึง4:30
โอ้ ตึกนี้นะครับทุกคน วันหนึ่งอ่ะ เราเที่ยวเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน ตึกนี้อยู่วันนี้ พาไปดูวงเวียนกัน เข้าไปดู ตรง ที่เรามาดูตรงวิวนะตอนนี้วันนี้เราเข้ามาที่จุดนี้เลยนะครับ คนแล้วก็ เข้ามาด้านหลังก็จะเห็น ตึกตรงนี้เลยนะครับ ไข่มุกไข่มุก
อ่า
เยอะเขาก็จะแบบ มียามดูกันตลอดเลยนะเพื่อความปลอดภัยนะครับ ไม่ใช่ยามตำรวจเลยแหละ โอ้ CP มาตั้งตรงนี้เลยนะครับ ไม่ธรรมดา นี่นะครับทุกคนวงเวียนหมิงตู้ครับ เป็นวงเวียนที่มีพลังงานที่สุดนะครับ เพื่อนคิดว่า พลังงานเป็นยังไงครับ เป็นอย่างนี้ไหมครับ พลังงานที่ ต้องกางร่ม <laughs> เรื่อน กางร่มกันไปเลยนะครับ โคตรร้อน วงเวียนหมิงสู้ วงเวียนหมิงสู้นะครับ วงเวียนหมิงสู้ แล้วก็ นี่นะครับขึ้นไปข้างบน ก็ทางนี้ตึกเพียบเลยนะทุกคน ตึกเพียบเลยข้างหลัง เรานะ ผมขออนุญาตไม่โดนแดดเลยนะครับเพราะว่า อยู่ตรงนี้ชี้ไปทางโน้น <laughs> นี่ครับก็คือตึก ตึกที่เปิดขวดนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับทุกคน แล้วก็ทางนี้นะฮะนี่นะครับก็คือ จุดอันนี้จุดวงเวียนนะครับ จุดวงเวียน นี่ทางนี้นะครับที่บอกว่ามีพลังงานที่ดีที่สุด แต่วันนี้ก็คือ แดดนะฮะร้อนนะ ร้อนจัด ร้อนจัดเลยนะครับ ทุกคน โอ้ เดินกันไม่ได้เลย วันนี้ โอ้ดูตำรวจยืนทุกคน สงสารตำรวจจังเลยอ่ะ ทุกคนดูตำรวจดิ ตากแดดทั้งวันเลยนะ อ๋อเนี่ยนะครับทุกคนก็คือ วงเวียนนะครับ ตึกแฝด วงเวียนตึกแฝดนะครับ นี่วงเวียนจริงๆก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับก็คล้ายๆกับ สยาม
จะเข้าสู่ รายการมีอะไรอยากบอกหนึ่งเรื่องพันหนึ่งวันพันเรื่องนะคะ ที่ประเทศจีนเขาขับรถกันทางขวานะครับเพื่อนๆเวลาขึ้นบันไดก็จะต้องทางขวาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนึกอะไรบอกแล้วก็เดี๋ยวจะบอกมา แล้วก็อันนี้นะครับทุกคนคือวัดจิ้งอัง เราก็ได้มาถึงแล้วนะครับ ตอนเช้า เดี๋ยวเราจะไปถ่ายด้านหน้าอีกทีหนึ่ง ผมเห็นคนเขาถือธงกันเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าเป็นธงสื่อความหมายว่าอะไรนะครับทุกคน อันนี้นะครับที่รู้ว่า อันนี้น่าจะเป็นประเทศ ที่ ใช่ ประเทศจีนเขาก็มี ปาเหรียญกันด้วยนะครับ โยนเหรียญตอนนี้เวลาเราบูชาก็ อันนี้คือธนาคารใจ ของ โอ้โหทุกคน มีของดีอยู่ที่นี่ เมื่อไหว้เสร็จนะเขาขอไหว้กับเขาด้วยนะเอาธูปปักหัว เอาธูปปักหัวเลยนะครับโอ้ทุกคน เจ้าลงโทษ <laughs> ลมพัดแรงมาก เดี๋ยวทำคอนเทนต์ก่อน <laughs> ลมพัดแรงมากทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ ลมพัดแรง กินนะครับลมพัดแรงมากนะครับแล้วก็ มีปิวนะครับ ข้างในสวยนะครับ ก็ อันนี้ก็มีเขียนชื่อนะครับ แล้วก็จะเก็บบรรยากาศที่นี่ไว้นะครับเพื่อนเนี่ยพี่แจ๊ค วัฒนธรรมโบราณอยู่นะทุกคนคือการจุดธูปแบบเนี้ย เราอะ ไปถึงแล้วไม่บอก เพราะว่า มีเหรียญ15เยอะนะครับ เหรียญข้างบนคงจะเยอะมาก ถ้าเรา โยนไม่ลงก็ไปโยนใหม่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันแล้วครับ นี่มี พระอยู่ด้วยนะ นี่ก็คือ องค์พระใหญ่ที่อยู่ในนี้เลยนะครับทุกคน เก็บภาพบรรยากาศ ตอนนี้ นี่น่าจะเป็น วัดที่คนจีนสักการะบูชาและนับถือมากเลย ถึงแล้วทุกคน ป้ายตรงนี้นะครับสื่อถึงก้อนเมฆ เดินเข้าไป
แล้วก็ในวัดที่นี่นะครับทุกคนเป็นวัด ที่โด่งดังของทางเซี่ยงไฮ้นี่เลยนะครับ เหมือนประมาณว่าชาวจีนเนี่ย นับถือกัน นะครับขอพรต่างๆให้ประสบความสำเร็จ ต่างๆนะครับมีการปาเหรียญด้วยนะครับ
แล้วก็ ตอนนี้นะครับทุกคน เรากำลังมา ที่จะ ใส่ ก็อันนี้นะครับเราก็จะ เข้ามา ที่จะ รดน้ำห้ามเหยียบตรงนี้นะครับ ห้ามเหยียบธรณีประตูนะครับ ทุกคนนะครับพระราช แก่นะครับ
两边都可以。
左手玉佛啊，左手玉佛。
可以了，可以了。
ราดให้หมดเลยได้ไหมครับ
把瓶盖打开，左手玉佛啊！把瓶盖打开，左手玉佛啊！
ราดที่มือซ้ายนะครับ
好，可以了，可以了，不要踩门槛，
พอแล้วนะครับ
踩门槛可以跨，你进去，可以跨进去。
โอเคนะครับ
左手啊，左手啊！
ราดนะครับ
把瓶盖
บางคนก็กิน
水不能喝的啊。
ไหว้กันนะครับเพื่อน ไหว้เขานะครับ ก็ บางคนเขาก็กินกันเลยนะครับทุกคน แล้วที่เขาบอกห้ามกินแล้วก็วางตรงนี้ใช่ไหม วางคืนเขานะครับ ดูป้าคนนี้นะเขาก็กินนะครับ กินไม่ยั้งเลยนะครับ คน ไม่ได้ซีเรียส เป็นหยกนะครับทุกคน เปิดตัวในสาธารณะอีกแล้วนะครับ Apple เปิดใหม่นะครับทุกคน Apple ที่จีน ที่จริงๆอ่ะ มันช่วยได้เยอะนะ แต่เขาลงแล้วนะ